ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่งานลดราคาของ Dream Toy นะครับ ซึ่งเรามีของที่เล็งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ นั่นก็คือหุ่นยนต์ที่ราคาดีมากๆ
永遠の意味知らぬ君に答えを示す時だ。
ซึ่งคนดูเห็นโมเดลนารูโตะโตเกียวรีเวนเจอร์และเรื่องอื่นๆที่กองอยู่ตรงนี้ไหมครับ หมดนี่ 199 บาท ส่วนของเล่นแปลงร่างของเรานะฮะ ก็ 1 ล็อกไปเลยเต็มๆ และเป้าหมายของเราในงานนี้ครับ นั่นก็คือกล่องนี้ครับ Mask Rider Geese และอีกกล่องนึงก็คือมังกรและหมา เอ้ยมังกรและเสือนะครับ กล่องนี้กล่องใหญ่มากนะครับ มาเลยยกไปที่แคชเชียร์นะครับผมเนื่องจากเป็นงานลดราคาครับผม กล่องบน Rider Geese นะฮะอยู่ที่ประมาณ 1,100 กว่าบาทนะฮะลดจาก 2,000 เลยนะ ส่วนไอ้กล่องมังกรที่สแกนอยู่นะครับ กล่องนี้ประมาณ 1,300 กว่าบาท ก็คือลดมาเยอะมาก ผมว่าลดมามากกว่า 500 600 แน่ๆ แล้วถ้าซื้อครบราคาที่กำหนดก็จะได้ของแถมตามนี้เลยนะครับ ซื้อ 500 ได้อันนู้น ซื้อครบ 1,000 ได้อันนี้ ส่วนผมซื้อครบ 2,000 นะครับ ก็จะได้เลือก 1 ใน 10 ตัวเนี่ยเป็นของแถมกลับบ้านไป แน่นอนผมต้องอยากได้จูจูสึไคเซนตัวเล็กๆ อันนี้อยู่แล้วนะฮะ
แต่พี่เขาบอกว่าจูจูสึไคเซนตัวเล็กที่เราอยากได้มันหมดนะครับ ก็เลยได้เป็นไกอาเมมโมรี่มา 2 อัน
จริงๆ ผมยังเลือกโมเดลเรื่องอื่นๆกลับบ้านได้นะฮะ แต่ว่าเรื่องที่เหลือมันผมไม่เคยดูละ เฮ้ย มีหุ่นยนต์รถรวมร่างด้วยนะครับผมของเรื่องบูนบูมเจอร์นะ อันนี้เป็นเรื่องใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่นเลยนะฮะ โอ้มีเยอะเลยหุ่นยนต์แมลงของเล่นมาสไรเดอร์งานนี้จัดถึงวันที่ 5 มิถุนาปีนี้นะครับ ซึ่ง วันที่คนดูได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะจบงานนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
มาครับถึงบ้านแล้วนะฮะ โอ้โห กล่องใหญ่แบบใหญ่มาก เดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวไอ้กล่องนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราลองแกะกล่องเขาออกมาดูก่อนนะครับ กล่องใหญ่มากนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าวันนี้เราจะมาใส่ชุดนิสิตรีวิวของเล่นกันแล้วนะครับ ก็คือเลิกเรียนก็คือออกจากมอนั่งรถไฟฟ้าลงเทอร์มินอลมาเลยนะ ด้านหลังกล่องเป็นแบบนี้นะครับ หน้าที่ของหุ่นยนต์ตัวนี้ครับ หลักๆของมันอ่ะ คือมันจะทำให้ดองโอนิไทจินอ่ะตัวใหญ่กว่าเดิมนะ โอ้เขาแพ็คมาดีมากเลยนะ คือแบบว่าห่อแล้วห่ออีกอะเอาง่ายๆหัวมังกรดูนี่ เนี่ย หัวมังกรคือไอหุ่นยนต์ตัวนี้มันจะเป็นเสือกับมังกรผสมกันนะครับ อันนี้ก็คือหัวมังกรซึ่งห่อแบบห่อแล้วห่ออีกนะครับ ฟรืบ โอ้ยกลิ่นใหม่ๆเลย ไม่เคยเห็นว่าแพ็คดีขนาดนี้นะครับอุ้ยล่วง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 อันนี้เป็นเหมือนเสือนะฮะอุ้ยอันนี้คือแกะมาแล้วเป็นตัวเสือเลยนะ เสือนะครับผมไม่ใช่ Pink Panther นะ Pink Panther ก็เสือนี่ว่า แต่ว่า ผมเห็นแวบแรกในคลิปรีวิวคนอื่นเหมือนแบบ Pink Panther เลยอะไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังมีคนดูกันอยู่หรือเปล่านะครับ มันคือเสือนะครับ ไม่ใช่หมาหรือแมวหรืออะไรนะ น้ำหนักดีนะ น้ำหนักดีนะไม่ได้เบาอย่างที่คิดนะครับเดี๋ยวแกะมังกรออกมาทั้งตัวเลยดีกว่าและนี่ก็คือชิ้นส่วนมังกรของเรานะครับผมสีทองทองเนี่ยคือมังกรเนาะอันนี้เสือไว้ก่อนนะครับ เริ่มจากอะไรดีเริ่มจากเห็นท่อนๆสองแท่งได้ไหมครับคิดว่ามันคืออะไรมันก็ต้องเป็นเหมือนขามังกรถูกไหมครับผมแต่ว่าวิธีการประกอบมังกรเนี่ยเริ่มจากส่วนหัวนะครับ อันนี้คือส่วนหัวมังกรนะฮะเห็นหัวมังกรมันจะซ่อนอยู่ในเหลี่ยมๆอันนี้นะครับวิธีการก็คือกดเขาลงไปแล้วก็หงิกหงิกงองอหน่อยหงิกหงิกหัวมังกรให้มันพ้นออกมาโดยง่ายครับนี่ อันนี้คือหัวมังกรนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นหัวมังกรที่เหมือนที่สุดในบรรดาของเล่นที่ผมมีต่อไปครับผมเราจะต่อขาเข้าด้วยกันนะครับเห็นกลมๆสองอันนี้ไหมเราจะเอาขาของมังกรมาต่อนะครับผมบอกเลยว่าไอหุ่นตัวนี้มันเป็นมังกรที่สีสวยมากนะครับแต่ว่า หน้าตามันก็ไม่ได้เหมือนมังกร มากขนาดนั้นแต่ผมถือว่าใช้ได้อยู่และอีกข้างหนึ่งครับก็เอาแง่งๆสีแดงครับใส่ลงไปในช่องวงกลมเนาะ บอเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็คือส่วน หัวและลำตัวมังกรนะฮะแล้วก็ส่วนปลายเท้านะก็แยกออกมาจากขาทั้งสองข้าง ฟรึบฟรึบนี่ อันนี้ก็จะเป็นขานะครับมังกรต้องมีหางถูกไหมครับแน่นอนว่าหางมังกรมันต้องเป็นดาบนะครับดูก็รู้นะเล่นมาไม่รู้กี่เรื่องแล้วนะครับส่วนใหญ่หางมันจะใช้เป็นดาบเนาะหางมังกรก็เช่นกันนะต่อไปก็เป็นขาหน้านะฮะสองข้างเลย ฟึบอุ้ยแค่3ขาก็ยืนได้แล้วนะฮะโอ้โหหลักการฟิสิกส์นะ3ขาก็เพียงพอแล้วถ้างั้นมังกร3ขาพออีกขานึงไม่ต้องใส่แล้วถ้าใส่เข้าไปก็จะได้แบบนี้นะฮะเรียบร้อยมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นมังกรเหมือนอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าหัวนี่ใช่เลยนะรับหัวนี่คือแบบถูกต้องเลยอะมังกรจีนเลยปากก็ใช่ ลำตัวยาวๆมีหางนะครับแต่ว่ายึกยัก ยึกยักแบบกระดึบกระดึบกระดึบไม่ได้นะบางคนอาจจะบอกเหมือนหมาไส้กรอกมากกว่าก็ได้นะลำตัวยาวๆนะแต่ว่ามังกรผมว่าโอเคต่อไปเราจะมารวมเสือกับมังกรเข้าด้วยกันนะครับอันนี้ง่ายมากนะฮะก่อนอื่นก็ถอดหางมังกรเขาออกก่อนแล้วก็ขาของมังกรเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขาของหุ่นยนต์ด้วยนะครับจัดรูปนิดนึง แยกแล้ววางส่วนแขนนี่เราไม่ใช้นะครับเราต้องถอดออกนะครับผมเพราะว่าแขนของหุ่นยนต์เนี่ยหลักๆมันจะมาจากข้อต่อของตัวที่เป็นเสือนี่ Pink Panther ของเรานะครับก็จับเขาให้มาเป็นคนเลยครับ ยืดยืด ลง ลงแล้วก็กดหัวเขาลงมาครับ ฟิงแล้วตรงนี้เห็นไหมมันจะมีเหมือนหัวคนซ่อนอยู่นะครับไอหัวเนี่ยมันจะเด้งออกมาเมื่อใส่เข้าไปในแท่นเนี่ยเพราะว่ามันจะมีเหมือนช่องด้านหลังเห็นช่องดำๆนี่ไหมครับถ้าเอาอะไรไปจิ้มอ่ะมันจะมีหัวโผล่ออกมานะครับจิ้มเข้าไปในรูเนี่ยนะฟึบนี่เด้งแรงมากนะอันตรายเลย ฟึบนี่โอเคเดี๋ยวใส่เข้าไปก่อนนะครับไอ้ตรงเนี้ยให้แหวกเขาขึ้นครับ ยกขึ้น ฟึบใส่เข้าไป
ฟึบขาในล็อกเลยนะไอ้ที่แง้มออกมาเมื่อกี้ครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปโอเคล็อกขาเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าไปให้แน่นอ่ะ ปุ๊บเห็นได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมมันจะมีหัวเด้งออกมาตอนกดเข้าไปให้แน่นนะครับ เดี๋ยวลองอีกที ปึ้ง แล้วหัวมังกรครับกดเขาลงมาไม่ใช่กดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรพับอ่ะ โอเคตรงปากมังกรก็แหวกออกนะครับ ต่อไปเหลือแขนโล่งๆใช่ไหมใส่พร้อมกันเลยเนาะ เหลืออาวุธถูกไหมฮะอาวุธก็คือกรงเล็บที่มันอยู่บนหลังเสือนั่นเองนะครับผมใส่เข้าไปครับ ฟึบส่วนอีกข้างนึงก็ใช้ดาบเลยนะนี่ใส่ฟึบเหลือแท่งไม้2อันนี้นะครับผมคือหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอาไอ้แผ่นไม้พวกนี้มาทำไมนะฮะมันเป็นเหมือนเครื่องประดับชนิดนึงอ่ะก็ใส่ไปคือไอ้แผ่นไม้สองข้างเนี่ยครับมันจะไปมีประโยชน์ในอนาคตนะผมไม่รู้ชื่อนะเพราะว่าเรื่องนี้ดูไปไม่กี่ตอนเองรู้แค่ว่าเสือกับมังกรเนี่ยมันเป็นเหมือนเรียกว่าสัตว์ที่อยู่คู่กันในความเชื่อญี่ปุ่นนะฮะเหมือนกระต่ายคู่กับเต่าหยินคู่กับหยางวัฒนธรรมญี่ปุ่นเสือก็คู่กับมังกรอะไรประมาณนั้นและ step ต่อไปของของเล่นเสือมังกรของเรานะฮะเราจะรวมร่างไอ้สองตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับ คือมันจะประกอบรวมกันได้นะครับคือไอหุ่นเสือมังกรเนี่ยมันจะเป็นของเสริมให้ดงโอนิไทจินเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นนั่นเองแล้วก็แบบเท่ขึ้นวิธีการก็แยกชิ้นส่วนของดงโอนิไทจินออกเลยนะครับ ไออะไรที่เราต่อๆกันไว้แยกออกให้หมดส่วนที่เหลือก็ไว้เหมือนเดิมนะครับต่อมาเราจะทำการแยกชิ้นส่วนหุ่นยนต์เสือมังกรนะครับคือถ้าใครเป็นแฟนดงบาเทอร์แล้วขัดใจที่ผมเรียกชื่อไม่ได้นะฮะก็ขอโทษด้วยนะครับเสือที่เมื่อกี้ใส่เข้าไปมันก็จะเป็นชิ้นส่วนใหม่ของหุ่นยนต์นะครับโอเคหัวนี้เก็บกลับคืนไปเลยนะ เริ่มจากส่วนเท้าของหุ่นยนต์ก่อนนะครับเห็นไหมว่าตรงปลายเท้าดงโอนิไทจินตัวเนี้ยมันจะมี แง่งๆประกบเข้าไปเลยนะ โอเคอีกข้างครับ เย่แค่นี้ก็สูงขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับก็ ยาวกว่าความยาวหน้าผมอะเป็นหุ่นที่ตัวใหญ่มากเลยนะฮะต่อไปครับผมเขาจะเอาหมาป่าและลิงเนี่ยมาเป็นแขนของหุ่นยนต์นะครับผมจำไอ้แผ่นๆที่เราบอกว่ามันไม่มีประโยชน์มาได้ใช่ไหมฮะก็ทำให้มันมีประโยชน์ขึ้นมาครับโดยการหักเขาเป็นท่อนนะแล้วก็เอาไอ้ท่อนเนี่ย มา แปะ โอเคส่วนนกแสกของเรานะฮะก็ยังคงต้องใช้ประโยชน์เหมือนเดิมนะฮะก็ติดเข้าไปนะครับ นี่เลยนะฮะก็จะเป็นแขนข้างขวาของหุ่นยนต์นะครับ ติดเข้าไป แข็งมากโอ้เรียบร้อยครับหุ่นยนต์ตัวนี้ด้วยความที่ว่าน้ำหนักมันต้องรับเยอะเนาะข้อต่อมันเลยต้องแน่นนะครับส่วนแขนข้างต่อไปเราจะใช้ลิงนะครับเห็นไหมเขาใช้เสือทั้งตัวเป็นแขนเลยนะฮะอันนี้ก็จะใช้ลิงทั้งตัวเป็นแขนเหมือนกันนะครับเอาขาลำตัวมังกรเนี่ยครับใหญ่ๆเลยโอ้โหใหญ่มากประกบเข้าด้วยกันนะครับแล้วตรงนี้ก็พับไปทางเดียวกันครับอันนี้คือแขนหนึ่งข้างอ่ะคิดดูมันทั้งใหญ่มันทั้งหนักเลยนะครับอันนี้คือหนักนะแล้วก็ข้างบนนี้กดลงนะหลังจากนั้นก็เอาลิงทั้งตัวเนี่ยใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับร่องตรงเท้าของลิงอ่ะมันจะพอดีกับร่องแดงๆตรงนี้ นี่เป็นไงล่ะแล้วไอ้ดำๆเมื่อกี้มันก็จะมีประโยชน์แล้วนะครับก็จะมาวางตรงนี้ครับ เพื่อให้มันเป็นเหมือนที่วางนกนะครับเพราะว่านกเนี่ยมันจะต้องอยู่ตรงหัวไหล่เนาะชิ้นส่วนนกนะครับ ติดเข้าไปฟรึบ นี่เป็นไงล่ะ แน่นมากเป็นไงฮะแค่นี้ผมว่ามันยังดูเท่อยู่นะมันยังดูไม่รกเกินไปถึงมันจะดูกล้ามใหญ่เป็นพิเศษก็ตามแต่ว่ามันจะดูรกมากกว่านี้ครับถ้าเราใส่หน้าอกเข้าไปเห็นไหมหน้าอกตอนนี้มันยังโล่งๆนะครับแน่นอนว่ามันคือส่วนหัวมังกรนะฮะโอ้โหชิ้นเบ้อเร่อถ้าใส่เข้าไปมันจะรกแค่ไหนวะหัวมังกรแสนสวยของเรานะฮะก็ หักเขาเข้าไปครับฟรึบแล้วในส่วนของหน้าอกอันแรกสุดนะฮะเห็นไหม คราวนี้เราก็จะเอามันมาประกบเข้ากับมังกรนะครับ นี่อลังการมาก อลังการเกินไปด้วยซ้ำนะฮะอ้าวเป็นไงล่ะ แล้วหมวกอันเดิมไม่ได้ครับเปลี่ยนครับยกออกยกออกผมว่าหมวกอันนี้มันเท่อยู่แล้วนะมันดูหมวกซามูไรผมว่ามันเท่อยู่แล้วแล้วดูหมวกอันใหม่ เป็นลิเกเลย <laughs> เจ็ดสี colorful เกินไปนะผมว่ามันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเข้าอ่ะ ซึ่งผมลืมกรงเล็บนะครับกรงเล็บอยู่ด้านขวานะ โอเคเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับหุ่นรวมร่างสัตว์7ชนิดนะฮะไม่ใช่สัตว์7ตัวมันจะมีคนมียักษ์มีลิงมีหมามีไก่ฟ้าสีชมพูมีมังกรมีเสือนะฮะ7อย่างสิ่งที่ผมชอบอย่างเดียวคือมันใหญ่อลังการกว่าเดิมนะฮะจุดขยับก็ขยับได้น้อยกว่าเดิมนะเพราะว่าแขนมันใหญ่มากแขนนี่แทบจะขยับไม่ได้เลยครับสุดท้ายนี้ครับผมชื่อเล้งนะครับนี่ช่อง ซีเล้ง CH ครับผมอย่าลืมมากดติดตามฮะ sub YouTube แล้วก็ for IG for TikTok มาคุยกันได้ใน IG ด้วยนะครับ for TikTok ด้วยครับ sub YouTube ด้วยครับขอบคุณครับ